ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยาย ปาฐกถาธรรมในครั้งนี้ อาตมาจะ ได้กล่าวโดยหัวข้อว่า ธรรมะ เป็นแสงสว่าง ในการสร้างแผ่นดินธรรม ในครั้งที่แล้วมาได้พูดโดยหัวข้อว่า ปัญญามาก่อนสิ่งใด ก็ปลอดภัยในกิจกรรมทุกอย่าง ในวันนี้ว่า ธรรมะเป็นแสงสว่าง ในการสร้างแผ่นดินธรรม เรื่องการสร้างแผ่นดินธรรม เป็นเรื่องที่ กำลังขนขวาย กันอยู่ทั่วๆไปในฐานะเป็นเรื่องสร้างบ้านสร้างเมืองสร้างประเทศชาติ จะต้องมีปัญญา รู้ว่า อะไร จะเป็นเหตุเป็นปัจจัย ในการ สร้างแผ่นดินธรรมนั้น อาตมาขอระบุว่าธรรมะธรรมะ ในฐานะเป็นแสงสว่าง เราจะพูดกันถึงแสงสว่างก่อน ให้เป็นที่เข้าใจกันอย่างดีเสียก่อนว่า ในการสร้างแผ่นดินธรรมนั้นต้องมีธรรม จะมีธรรมต้องมีปัญญาในการใช้ แสงสว่าง รู้ว่าอะไรเป็นแสงสว่าง ใจความที่จะแสดงในวันนี้ก็มีว่าเรา ต้อง สร้างแผ่นดินทอง และเราต้องสร้างด้วยแผ่นดินธรรม และต้องสร้างในประเทศไทยคือประเทศอิสระ ทีนี้ก็จะได้พิจารณากันเป็นอย่างๆไปตามลำดับ ข้อแรกว่าเราต้องสร้างแผ่นดินทอง ข้อนี้ไม่ได้หมายความว่าจะอวดอ้างหรือจะละโมบโลภลาภอะไร แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มีเหตุผล เป็นไปตามกฎธรรมชาติของธรรมชาติที่ว่าเราจะต้องสร้างแผ่นดินทอง อะไรคือแผ่นดินทอง คนทั่วไปก็ต้องพูดว่าไอ้ความร่ำรวยทุกๆอย่างเป็นแผ่นดินทอง ตามทางธรรมะจะต้องพูดว่า ความสมบูรณ์และความถูกต้อง นั่นเป็นความร่ำรวยที่แท้จริง ถ้าร่ำรวยด้วยกิเลสด้วยอวิชชา มันก็ไม่ปลอดภัย อยู่ในตัว ไม่เรียกว่าความร่ำรวยในโดยทางธรรมะ ร่ำรวยโดยทางธรรมะคือความสมบูรณ์ และความถูกต้อง ถูกต้องในอะไร สิ่งแรกที่จะต้องมองก็คือว่า ถูกต้องในทางวัตถุ รูปธรรมทั้งหลาย ถูกต้องในกายภาพ คือมีกายที่ สามารถใช้ให้สำเร็จประโยชน์ในกรณีนั้นๆ ถูกต้องในทางสุขภาพ แล้วก็ถูกต้องในทางจิตทางวิญญาณ หมายความว่าเราจะต้องมีวัตถุที่เหมาะสมที่ถูกต้องมี กายที่มีคุณสมบัติที่ถูกต้องมีสุขภาพดีมีอนามัยดีมีสติปัญญา ครบถ้วนบริบูรณ์อย่างนี้ก็เรียกว่าความร่ำรวยที่ถูกต้อง มีวัตถุพร้อมที่จะใช้ประกอบกิจกรรม ให้มีร่างกายพร้อมที่จะใช้วัตถุนั้นๆมีสุขภาพมีพลานามัยที่จะทำ แล้วก็มีสติปัญญาในการที่จะทำ นี่ก็เรียกว่าความร่ำรวยที่แท้จริง หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่ามีความร่ำรวยในทางคุณธรรม คุณธรรม คือสิ่งที่ เป็นคุณสมบัติของมนุษย์ คุณค่าของมนุษย์นั่นอยู่ที่ความเป็นมนุษย์ของตัวเองนั่นเอง ได้โปรดถือว่าคุณค่าของมนุษย์มันอยู่ที่ความเป็นมนุษย์ ของบุคคลนั้นว่าถูกต้องหรือไม่มากหรือน้อยเพียงไร ต้องมีคุณธรรมคือคุณค่าแห่งความเป็นมนุษย์ สามารถจะทำอะไรอย่างมนุษย์สามารถจะดำรงอยู่อย่างมนุษย์สามารถจะมีอะไรอะไรอย่างที่มนุษย์เขามี และใช้ให้เป็นประโยชน์ มองอีกทางหนึ่งก็จะมองไปในทางที่ว่าเราจะต้องมี มิตรภาพอันดี ความผูกพันกันอย่างฉันเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายนั่นแหละคือมิตรภาพอันสูงสุด แล้วเราก็ต้องมีเสรีภาพ คือไม่ถูกกำจัดไม่ถูกจำกัด ขอบเขตที่จะใช้สติปัญญา กำลังของตน แล้วก็จะมีสันติสุขในส่วนบุคคล แล้วก็จะมีสันติภาพ ในส่วนสังคม สันติสุขส่วนบุคคลนี่ไปได้ไกลมากคือไปได้ถึงมรรคผลนิพพาน แต่สันติภาพส่วนสังคมนั่นอยู่ในขอบเขตจำกัดเพราะมันผูกพันกันเป็นหมู่เป็นคณะมากโดยกันเอาแต่เพียงว่าความสงบสุขของสังคม หรือว่าจะมองไปคีงว่าเรา ร่ำรวยไปด้วยอำนาจอำนาจ สิ่งที่เรียกอำนาจนี่มันสิ่งที่ทำให้สำเร็จประโยชน์ตามที่ต้องการ เราจะมีอำนาจในทางวัตถุ เครื่องใช้ไม้สอยปัจจัยอุปกรณ์เครื่อง มือเครื่องอาวุธอะไรต่างๆอำนาจในทางวัตถุ เราก็จะมีทางกาย ที่พร้อมที่จะใช้วัตถุ แล้วก็จะมีอำนาจในทางจิต คือมีจิตถูกต้อง เข้มแข็งสมบูรณ์ที่สุดนี่อำนาจในทางจิต มีความจำเป็นในการที่จะใช้อำนาจในทางกาย ถ้าเราได้อย่างนี้ครบถ้วนอย่างนี้ เราก็เรียกว่าแผ่นดินทอง แผ่นดินทอง อ้าวเมื่อมี ความประสงค์จะมีแผ่นดินทองก็ต้องสร้าง เป็นว่าต้องสร้างแผ่นดินทอง แล้วก็ต้องสร้างด้วย แผ่นดินธรรม ที่นี้ก็จะได้พูดกันถึง สิ่งที่เรียกว่าแผ่นดินธรรม หมายความว่า สังคมมนุษย์ ที่มีธรรมะ ไม่ได้หมายความถึงว่าตัวโลกตัวพื้นโลกตัวแผ่นดิน นั่นก็รวมอยู่ด้วยในฐานะเป็นที่ตั้ง ถ้ามนุษย์มีความถูกต้องเป็นธรรมแผ่นดินก็พลอยได้รับความถูกต้องหรือเป็นธรรมหรือมีความเป็นธรรม คำว่าแผ่นดินธรรมก็หมายความว่าสังคมมนุษย์ทั้งหมดทั้งสิ้นมีความถูกต้องเป็นธรรมโดยธรรมเพื่อธรรม ระบุไปยังว่ามีความถูกต้อง ในทางวัตถุ ไม่มีโทษไม่มีพิษไม่มีผิดไม่มีอันตรายทางกายก็มีความถูกต้อง ทางวาจาทางใจก็มีความถูกต้อง และที่สำคัญที่สุดก็ถูกต้องทางทิฏฐิสติปัญญาความคิดความเห็นก็ต้องถูกต้อง อยากจะระบุเป็นสักห้าอย่าง คือถูกต้องทางวัตถุเป็นอย่างแรกเป็นพื้นฐานถูกต้องทางร่างกาย ของมนุษย์ถูกต้องทางวาจาคือการพูดจาของมนุษย์ ถูกต้องทางจิตคือมีความจิตเป็นปกติถูกต้องตามที่มันจะเป็น จิตที่มี อำนาจมีกำลังได้อย่างไร แล้วก็ถูกต้องทางทิฏฐิคือความคิดความเห็นความรู้สติปัญญาของจิตนั่นก็ถูกต้อง ขอให้ถือหลักความถูกต้องว่าถูกต้องทางวัตถุถูกต้องทางกายถูกต้องทางวาจาถูกต้องทางจิตถูกต้องทางทิฏฐิเป็นห้าอย่างด้วยกัน สรุปให้สั้นอีกทางหนึ่งก็จะกล่าวได้ว่ามีความถูกต้องในทางความรู้ ถูกต้องในการกระทำ ถูกต้องในผลที่จะได้รับ ไม่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าได้รับผลมาจะเป็นความถูกต้อง มันต้องมีความถูกต้องโดยเฉพาะคือเป็นผลที่ได้รับมา จากการกระทำที่ถูกต้องเป็นผลที่ถูกต้อง ได้รับผลเป็นความวินาศก็มีหรือได้รับผลเป็นมิจฉาทิฏฐิ เป็นความผิดเป็นความเลวร้ายอยู่ก็มี จะต้องมองดูให้ดีให้เห็นได้ว่ามันความรู้ที่จะกระทำก็มีก็ถูกต้องการกระทำตามความรู้นั่นก็เป็นการกระทำที่ถูกต้อง แล้วผลที่ได้รับมาก็ถูกต้อง ถ้ามีความถูกต้องในลักษณะอย่างนี้แล้วเราก็จะเรียกว่าเป็นแผ่นดินธรรม แผ่นดินธรรมนี่สามารถสร้างแผ่นดินทอง ต้องสร้างแผ่นดินธรรมให้สำเร็จเสียก่อน จึงจะสามารถสร้างแผ่นดินทอง ดังนั้นเราจะได้พิจารณากันดูถึงสิ่งที่เรียกว่าธรรมธรรม ธรรมเพียงคำเดียวธรรมเพียงคำเดียว เป็นคำประหลาดพิสดารวิถานอย่างยิ่งคำว่าธรรมคำเดียวนั้นหมายถึงทุกสิ่ง หมายถึงสิ่งที่เป็นเหตุสิ่งที่เป็นผลสิ่งที่อยู่เหนือเหตุเหนือผล จะเป็นรูปธรรมเป็นนามธรรมเป็นอะไรก็ตาม จะเป็นตัวปัญหาก็เรียกว่าธรรมเป็นตัวการแก้ปัญหาได้ก็เรียกว่าธรรมมันเป็นธรรมไปหมด มันมีความหมายกว้างถึงอย่างนี้ทีนี้เราจะ พิจารณากันเฉพาะ ในความหมาย ที่จะให้สำเร็จประโยชน์ในการที่จะสร้างแผ่นดินธรรม คำว่าธรรม หรือสิ่งที่เรียกว่าธรรมนั้นถ้าดูโดยพยัญชนะ คือโดยโดยตัวหนังสือแล้วก็แปลว่าหน้าที่ หน้าที่ นั่นมันทรงผู้ปฏิบัติหน้าที่ไว้ไม่ให้เป็นทุกข์ไม่ให้ตกต่ำ คำว่าธรรมแปลว่าทรงไว้ถึงผู้ปฏิบัติ หน้าที่ก็คือสิ่งที่ทรงไว้ถึงผู้ปฏิบัติหน้าที่ ในภาษาอินเดียโบราณคำว่าธรรมนั่นหมายถึงหน้าที่ มีอยู่ก่อนพุทธกาลโดยซ้ำไปเขาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าธรรมธรรมกันอยู่ก่อนพุทธกาล หมายถึงหน้าที่ที่มนุษย์จะต้องทำ ทีนี้ถ้าว่าโดยเหตุสิ่งที่เรียกว่าธรรมธรรมนั่นถ้าว่ากันโดยเหตุ ก็คือระบบปฏิบัติที่ถูกต้อง แก่ความเป็นมนุษย์ ไม่ใช่ความรู้เฉยๆมันต้องเป็นการปฏิบัติที่เป็นระบบที่ถูกต้อง ถูกต้องแก่ความเป็นมนุษย์ ทุกขั้นทุกตอนแห่งวิวัฒนาการคือตั้งแต่เกิดจนตาย และถูกต้องทั้งเพื่อประโยชน์ตนเองและเพื่อประโยชน์ผู้อื่นเนี่ยระบบปฏิบัติที่ถูกต้องแก่ความเป็นมนุษย์เช่นนี้เรียกว่าธรรม ธรรม ที่ถ้าดูโดยผลสิ่งที่เรียกว่าธรรมธรรมโดยผลนั่นก็คือความรอดความรอด ความรอดทั้งสองระดับ ความรอดมีอยู่สองระดับคือรอดชีวิตอยู่ได้นี่อย่างหนึ่ง และรอดจากความทุกข์ อีกรอดหนึ่งรวมเป็นสองรอด ถ้ามีชีวิตรอดแต่เต็มไปด้วยความทุกข์ก็ไม่มีประโยชน์อะไร จึงมีความรอดกำหนดไว้เป็นสองรอดคือรอดตายกับรอดจากความทุกข์หรือปัญหาทั้งหลาย นี่โดยผลธรรมะก็คือความรอดทั้งสองระดับ เมื่อรู้ว่ารอดก็พอใจเมื่อรู้ว่าถูกต้องก็พอใจความพอใจก็เป็นสวรรค์เป็นความสุขอยู่ในความรอด ได้ทุกๆอิริยาบถ ตลอดเวลาที่เรารอด เราดูพิจารณาดูไม่ว่าเวลานาทีไหนถ้าเป็นความรอด มองเห็นความรอดแล้วก็จะพอใจนั่นแหละคือสวรรค์ที่แท้จริงที่นี่และเดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอต่อตายแล้ว ทีนี้ถ้าจะว่าโดยอุปมาโดยอุปมา สิ่งที่เรียกว่าธรรมะนั่นแหละคือพระเป็นเจ้าพระเป็นเจ้า คำว่าพระเป็นเจ้าหมายถึงสิ่งสูงสุดสิ่งสูงสุด ที่พระพุทธองค์ก็ทรงเคารพ เมื่อพระพุทธองค์ได้ตรัสรู้ใหม่ๆทรงแสวงหาที่เคารพในที่สุดก็เพราะว่าธรรมธรรมที่ตรัสรู้นั่นแหละ เป็นสิ่งสูงสุดและทรงเคารพและประกาศว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงเคารพธรรม เป็นสิ่งสูงสุดเหนือสิ่งใด คือเป็น เหตุให้สิ่งต่างๆเป็นไป เป็นเหตุให้สิ่งต่างๆมีอยู่ด้วยความสงบสุข ทุกคนควรเคารพธรรม ธรรมะโดยอุปมาก็คือพระเป็นเจ้าหรือสิ่งสูงสุด เป็นกฎเกณฑ์ของธรรมชาติที่คู่กันมากับธรรมชาติเป็นสัจจะอยู่ในตัวธรรมชาติในทุกๆปรมาณูที่ประกอบกันขึ้นเป็นธรรมชาติ ว่าถ้าทำลงไปอย่างนี้ผลจะเกิดอย่างนี้ถ้าทำลงไปอย่างนี้ผลจะเกิดอย่างนี้ นี่เป็นกฎเกณฑ์ที่เป็นตัวธรรมะอันสูงสุดเด็ดขาดอยู่ในตัวธรรมชาติ ทุกคนจะต้องอนุวัตตามกฎเกณฑ์อันนี้ที่เรียกว่าธรรมะมิฉะนั้นจะต้องตาย แม้จะไม่ตายก็อยู่ด้วยความเป็นทุกข์อย่างยิ่งหรือความมืดมนอย่างยิ่ง ทีนี้จะมองดูให้ลึกลงไปอีกหน่อยในแง่ของศิลปะ ธรรมะ ในฐานะเป็นศิลปะโดยที่เป็นศิลปะก็มีก็พูดได้ คือสิ่ง ที่ทำให้มีความสุขได้ในเวลาทำงาน ทุกคนรู้สึกว่าเวลาทำงานเหน็ดเหนื่อยไม่อยากจะทำอยากจะหยุดงานแต่ว่าธรรมะจะมาช่วยได้ในฐานะให้ทำงานเป็นสุขรู้สึกเป็นสุขสนุกสนานในเวลาทำงาน ข้อนี้เพราะเขารู้ว่า ไอ้การทำงานเป็นหน้าที่หน้าที่คือธรรมะธรรมะคือสิ่งที่เป็นไปเพื่อความรอด รู้สึกว่าการทำงานนั่นแหละคือการปฏิบัติพระศาสนา ปฏิบัติพระศาสนานั้นมีอยู่ในขณะที่กำลังทำหน้าที่ของตนอย่างถูกต้องอย่างอื่นไม่จริง จะเป็นเรื่องทางโลกหรือทางธรรมก็ตามใจถ้าปฏิบัติหน้าที่ของตนอยู่อย่างถูกต้องแล้วก็เรียกว่าปฏิบัติศาสนา เมื่อรู้สึกว่าเป็นธรรมะอย่างนี้ก็พอใจก็รู้สึกพอใจรู้สึกเป็นสุขทั้งที่อาบเหงื่ออยู่นั่นแหละ ไอ้เหงื่อนี่ก็กลายเป็นน้ำมนต์ที่เยือกเย็นแสนจะเย็น นี่ถ้าว่าต้องทำงานอย่างอาบเหงื่อต่างน้ำแม้จะทำงานเบาถ้ารู้สึกว่าถูกต้องถูกต้องพอใจพอใจยกมือไหว้ตัวเองได้ มันก็เป็นสุขในเวลาที่ทำงานนี่เป็นศิลปะ จนเรียกได้ว่ายอดของศิลปะศิลปะใดๆไม่เท่ากับศิลปะอันนี้ คือศิลปะแห่งการทำให้เกิดความรู้สึกเป็นสุขเมื่อกำลังทำงาน คนเกลียดงานเพราะไม่รู้ว่างานนั้นมันเป็นอย่างนี้ก็เลย เลือกงานเบาไม่ได้งานเบาก็ไม่ทำก็เลยยอมเป็น คนอันธพาลปล้นจี้ไปเสียเลย ไม่ไม่รู้สึก ทำให้เกิดความพอใจหรือเป็นสุขในการทำการงาน ถ้าว่ามีความรู้ในเรื่องนี้ก็จะพอใจในการทำการงานและรู้สึกเป็นสุข แม้จะเป็นกรรมกรอาบเหงื่อต่างน้ำก็สามารถที่จะทำให้มีความรู้สึกพอใจและเป็นสุข ร้องเพลงไปพลางแจวเรือจ้างไปพลางร้องเพลงไปพลางถีบสามล้อไปพลางกวาดถนน ไปพลางอะไรก็ยังได้ถ้ารู้สึกว่านี่เป็นการปฏิบัติธรรมะ หรือเป็นการปฏิบัติพระศาสนานั่นเอง นี่คือธรรมะในฐานะที่เป็นศิลปะ ถ้าใครเข้าถึงได้คนนั้นจะหมดปัญหา และจะหมดปัญหากันทุกชนิดของบุคคลนับตั้งแต่คนขอทานนับตั้งแต่ถึงกรรมกรถึงคนชาว บ้านทั่วไปชาวนาชาวสวนพ่อค้าข้าราชการหรืออะไรก็สุดแท้ ทุกคนล้วนแต่มีหน้าที่ที่จะต้องทำ พอทำหน้าที่ก็รู้สึกว่าเป็นธรรมะ หรือเป็นการปฏิบัติศาสนาก็ทำด้วยกำลังใจ สนุกสนานเบิกบานร่าเริง นี่คือยอดของศิลปะในการที่จะดำรงชีวิต ทีนี้จะมองดูในฐานะสุดท้าย ฐานะอันสุดท้ายว่าธรรมะธรรมะสิ่งที่เรียกว่าธรรมะนั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็คือสิ่งที่จะช่วยได้ อย่างน้อยก็ช่วยให้เป็นไทยได้ ถ้ามีธรรมะแล้วกิเลสก็หมดไป ไม่ต้องเป็นทาสของกิเลสก็ต้องเป็นไทย ความเป็นทาสทั้งหลายทั้งทางกายทางวัตถุทางอะไรก็ตามมาจากความเป็นทาสทางกิเลสก่อน เพราะกิเลสมันทำผิด เพราะกิเลสเป็นเหตุให้ทำผิด กิเลส ทำให้ต้องตกเป็นทาสในทางร่างกาย ธรรมะในฐานะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้จะช่วยให้เป็นไทยคือรอด จากความเป็นทาสคือเป็นอิสระได้ทุกความหมาย ในทางเศรษฐกิจก็ดีทางการเมืองก็ดี ถ้ามีธรรมะประกอบไปด้วยธรรมะแล้วจะรอดพ้นจากปัญหาจะรอดพ้นจาก อันตรายจะรอดร่นรอดพ้นจากสิ่งผูกพันหรือจะรอดพ้นจากความเป็นทาส มันเป็นที่เข้าใจกันอยู่แล้วว่าเป็นทาสทางการเมืองอย่างไรเป็นทาสทางเศรษฐกิจอย่างไร แต่ถ้าทุกคนตั้งหน้าตั้งตาพร้อมกัน ปฏิบัติธรรมะแล้วก็จะกอบกู้ ความรอดขึ้นมาได้หลุดพ้นจากความเป็นทาสทางเศรษฐกิจทางการเมือง ที่จะแยกออกไปว่าในทางวัตถุก็ไม่เป็นทาสทางกายก็ไม่เป็นทาสทางจิตก็ไม่เป็นทาสทางสติปัญญาก็ไม่เป็นทาสของอวิชชา ธรรมะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเกิดความเป็นไทยดังนี้นี่คือสิ่งที่เรียกว่า ธรรมะธรรมะ โปรดเข้าใจคำว่าธรรมคำเดียวพยางค์เดียวหรือธรรมพยางค์เดียวนี่เป็นทั้งหมดเป็นทุกสิ่ง ทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในจักรวาลหรือนอกจักรวาลหรือในที่ทั้งปวง เมื่อรู้จักสิ่งที่เรียกว่าธรรมะแล้วก็มาดูใน ข้อต่อไปว่าธรรมะเป็นแสงสว่าง โดย หัวข้อบรรยายว่าธรรมะเป็นแสงสว่างในการสร้างแผ่นดินธรรม นี่ธรรมะจะเป็นแสงสว่างในการสร้างแผ่นดินธรรมได้อย่างไร ขอให้พิจารณาดูอย่างละเอียดแม้ในเวลาเล็กน้อยถ้าพิจารณาดูดีๆก็จะเข้าใจได้ ธรรมะเป็นแสงสว่างในอย่างแรกก็คือสามารถให้กำลังใจ ให้กำลังใจอย่างมากให้กำลังใจอย่างสูงสุด ถ้ามีธรรมะถ้ารู้สึกว่าประกอบไปด้วยธรรมะคือความถูกต้องแล้วมันก็ให้เกิดกำลังใจ ในการที่จะประพฤติกระทำไปจนถึงที่สุดจุดหมายปลายทาง อย่างอื่นไม่เป็นกำลังใจ อย่างแท้จริงเป็นกำลังใจอย่างหลอกลวงเสียมากกว่า ธรรมะคือความถูกต้องความรู้ว่าถูกต้องการกระทำถูกต้อง เมื่อรู้สึกอย่างนี้ก็เป็นกำลังใจอย่างยิ่งเป็นกำลังใจสูงสุดคอยยึดถือธรรมะเป็นหลักกันอย่างนี้ ธรรมะเป็นเครื่องส่องทางในการกระทำจะทำอะไรก็ต้องมีความรู้ในเรื่องนั้นๆเป็นเครื่องส่องทางเพราะว่าคำว่าธรรมะหมายถึงความรู้และหลักปฏิบัติ กระทั่งผลของการปฏิบัติถ้ารู้อย่างถูกต้อง แล้วมันก็เป็นเครื่องส่องทางให้ดำเนินไป ตามทางแห่งความรู้ตามทางแห่งการกระทำตามทางแห่งการได้รับผลของการกระทำหรือกล่าวอย่างหนึ่งว่าธรรมะเป็นการแก้ไขอุปสรรคได้หมดสิ้น เพราะไม่มีอะไรที่นอกไปจากสิ่งที่เรียกว่าธรรมะความผิดก็เป็นธรรมะความถูกก็เป็นธรรมะ มันมีคู่ปรับกันเป็นคู่คู่ระหว่างความผิดกับความถูก ความถูกต้องนั้นจะแก้ไขอุปสรรคคือความผิดพลาด ถ้ามีธรรมะแล้วมันไม่ผิดพลาดมันป้องกันความผิดพลาดไม่มีความผิดพลาดก็แก้ไขความผิดพลาด และธรรมะนั้นก็เป็นเครื่องควบคุมความถูกต้องอย่างสม่ำเสมอ ที่นี่ก็จะมาถึงคำสุดท้ายที่ว่า ต้องสร้าง ในประเทศไทย ต้องสร้างในประเทศไทย คำว่าประเทศไทยในที่นี้ หมายถึง ประเทศ ที่เป็นอิสระ ไม่ตกเป็นทาสของกิเลส หรือไม่ตกเป็นทาสของสิ่งใดๆประเทศไทยอยู่ที่ไหน อาตมาขอบอกว่าประเทศไทยนั้นอยู่ในหัวใจที่เป็นอิสระของคนทุกคน ประเทศไทยนั้นอยู่ในหัวใจ ที่เป็นอิสระของคนทุกคนหัวใจของใครเป็นทาสของสิ่งใด ในนั้นไม่มีประเทศไทย คนเหล่านั้นรวมกันเข้าทั้งหมดแล้วก็ก็ไม่เรียกว่าประเทศไทย ประเทศไทยต้องประกอบด้วยบุคคลที่มีหัวใจ เป็นอิสระ ประเทศประเทศนี่มันประกอบขึ้นด้วยบุคคลขอให้ดูให้ดี บุคคลเป็นอย่างไรประเทศก็เป็นอย่างนั้นเพราะว่าประเทศประกอบขึ้นประกอบขึ้นด้วยบุคคล เป็นอิสระนั่นพูดได้ อย่างสรุปความที่สุดแล้วก็เป็นอิสระจากกิเลส อวิชชาเป็นแม่บทของกิเลส ออกมาเป็นความโลภความโกรธความหลงหรือกิเลสชื่ออะไรก็ได้ ต้องเป็นอิสระจากกิเลส แล้วก็จะเป็นอิสระจากกรรม เพราะความรู้ในเรื่อง เอ่อ ความ เป็นอนัตตา ความเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยของสิ่งทั้งปวง ว่ามีความเป็นเช่นนั้นเองในสิ่งทั้งปวง ไม่ประกอบอยู่ด้วยสัตว์ด้วยบุคคลตามที่คิดนึกเอาเองและต้องได้อย่างนั้นต้องได้อย่างนี้ เมื่อไม่มีความยึดถือสิ่งใดๆโดยความเป็นตนหรือเป็นของของตนแล้วกรรมก็ไม่มี มีแต่ปฏิกิริยาที่เกิดจากการกระทำ จิตจิตนั่นไม่ถือเอาสิ่งใดสิ่งหนึ่งในบรรดาสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นของตน ปฏิกิริยาเหล่านั้นก็ไม่มีผลที่ใจเป็นทุกข์แก่จิตใจ จิตใจจึงสามารถจะเป็นอิสระแม้จากผลแห่งกรรม พระพุทธเจ้าก็ได้ตรัสว่าสุขทุกข์ ไม่ได้เกิดจากกรรมเก่าไม่ได้เกิดจากกรรมเก่าไม่ใช่เป็นผลของกรรมเก่า แต่มันเป็นเพราะทำผิดหรือทำถูกต่อกฎของอิทัปปัจจยตาที่นี่และเดี๋ยวนี้ แม้ว่าผลของกรรมเก่าจะมีมาอย่างไรถ้าประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องตามกฎของอิทัปปัจจยตาที่นี่และเดี๋ยวนี้และมันยกเลิกไป เนี่ยจง รู้จักความผิดหรือความถูกตามกฎเกณฑ์ของอิทัปปัจจยตา ทำให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของอิทัปปัจจยตาแล้วก็จะเป็นอิสระแม้จากผลของกรรมเก่า เป็นนั้นว่าเป็นอิสระจากกิเลสเป็นอิสระจากกรรมเป็นอิสระจากความทุกข์ มีหัวใจอย่างนี้เรียกว่ามีความเป็นอิสระ หัวใจที่เป็นอิสระ ของทุกคนรวมกันนั่นแหละคือประเทศไทย ฟังดูออกจะแปลกไปสักหน่อย แผ่นดินทองต้องสร้างด้วยแผ่นดินธรรม แผ่นดินธรรม จะสร้างได้ก็เพราะก็ก็สร้างได้เฉพาะในประเทศไทย ถ้าประเทศที่เป็นไม่เป็นอิสระแต่เป็นขี้ข้าเป็นทาสของกิเลสแล้วสร้างไม่ได้ ถ้ายังเป็นทาสของอบายมุขแต่ละอย่างละอย่างอยู่แล้วมันสร้างแผ่นดินธรรมไม่ได้ มันต้องรู้จักทำจิตให้เป็นอิสระให้เป็นพื้นฐานของแผ่นดินธรรมเสียก่อน ขอสรุปความในที่สุดนี้ว่าเราต้องสร้างแผ่นดินทอง มิฉะนั้นเสียชาติเกิด การสร้างแผ่นดินทองนั้นต้องสร้างด้วยแผ่นดินธรรมอย่างอื่นไม่ได้ และสร้างแผ่นดินธรรมได้นั้นต้องสร้างในประเทศไทย คือหัวใจที่เป็นอิสระของคนทุกคนรวมกันเป็นประเทศไทย เป็นพื้นฐานแห่งการสร้างแผ่นดินธรรม แล้วก็จะมีความเป็นไทยคือความเป็นอิสระ จากความทุกข์และปัญหาทั้งปวง รู้ชัดเจนมีความรู้ชัดเจนว่าการทำหน้าที่นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรมการทำหน้าที่ของตนของตนนั่นแหละคือการปฏิบัติ พระศาสนาและตรงตามพระพุทธประสงค์ ก็จะเกิดความสนุกพอเป็นสุขในการทำการงานไม่ต้องใช้เงินซื้อหาความสุขเพราะความสุขเกิดมาจากความพอใจในการทำงาน มันก็ทำให้เงินเหลือใช้ บริโภคความสุขที่แท้จริงจะทำให้เงินเหลือใช้ ถ้าชอบความเพลิดเพลินที่หลอกลวงเงิน ไม่พอใช้ต้องคดต้องโกง มีความสุขที่แท้จริงโดยธรรมะอย่างนี้แล้วมันก็จะเกลียดชังความเพลิดเพลินที่หลอกลวงจะเกลียดอบายมุขทั้งหลาย มันจะเห็นอบายมุขคือผีนานาชนิด เป็นความโง่เขลาเป็นธาตุของตาหูจมูกลิ้นกายใจ ธรรมะ สร้างความเป็นไทย คือหลุดจากอำนาจ ของสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาทุกๆประการ ขอให้ท่านทั้งหลายสนใจในการสร้างแผ่นดินทองด้วยแผ่นดินธรรมและสร้างในจิตใจที่เป็นไทย แล้วเป็นผู้มีความสุขอยู่ สวัสดีอยู่ทุกทิพาราตรีกาลเทอญ